สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำมันเชื่อมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาเตรียมมันเทศนะคะ วันนี้เราใช้เป็นมันเทศแครอทค่ะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วนำมาปอกเปลือกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็เตรียมมาหั่นค่ะ หั่นชิ้นขนาดตามต้องการเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ไปเตรียมน้ำปูนใสค่ะ นำมันที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปแช่ในน้ำปูนใสค่ะ แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็นำไปล้างนะคะ ประมาณ 2-3 น้ำค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เราก็มาดูส่วนของน้ำตาลเชื่อมค่ะ มีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ อันนี้เราจะใส่ที่หลังนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีเลยค่ะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายดีแล้วนะคะเราก็จะใส่มันที่เราหั่นไว้ลงไปเชื่อมค่ะ เปิดไฟกลางนะคะในการเชื่อมนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำจะงวดค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวได้สักพักแล้วนะคะน้ำเชื่อมก็เริ่มงวดแล้วนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมก็เริ่มงวดแล้วนะคะก็จะเริ่มเหนียวหนุบแล้วนะคะแล้วก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะแล้วก็หรี่ไฟให้เหลือไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมันเชื่อมเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะก็จะมีลักษณะสีใสแบบนี้นะคะถือว่าใช้ได้ค่ะแล้วก็จะปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ มาทำส่วนของกะทิราดกันค่ะก็จะมีหัวกะทินะคะแล้วก็เกลือป่นแล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ มันเชื่อมของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ